안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง EXID กันนะครับ ในตอนนี้นั้นได้มีการปล่อยรูปคอนเซปต์มาทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบวงครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับอัลบั้มเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีในการเดบิวต์นะครับ หรือว่า 10 Anniversary นั่นเองของ EXID ล่าสุดนี้มีคอนเซปต์ photo group ปล่อยออกมานะครับเรียกได้ว่าปังมากๆเลยกับคอนเซปต์ใหม่คอนเซปต์นี้ ความเซ็กซี่แบบแซ่บๆ เผ็ดๆ ดุๆ แล้วก็เท่ๆ นะครับ แฟนๆ เนี่ยเรียกร้องอยากเห็นคอนเซปต์นี้จาก EXID กันมาหลายครั้งมากๆแล้ว และในตอนนี้แฟนๆ นั้นก็สมหวังกันแล้วนะครับกับการกลับมาครั้งนี้ของ EXID ในคอนเซปต์ที่แฟนๆ เนี่ยตั้งตารอคอยกันมาตั้งนาน ล่าสุดเนี่ยบอกได้เลยว่าลุคของแต่ละคนนั้นสุดปังมากๆเลย ทั้งเซ็กซี่ ทั้งเท่ ทั้งเผ็ด แล้วก็ทั้งแซ่บเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่หรือว่าน้องเล็กแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว คนพลิกมาเนี่ยเรียกได้ว่าคนละไร่คนละไร่คนละไร่กันไปเลยนะครับ รูปเดี่ยวก็ปัง รูปกลุ่มก็ปังนะครับ แถม teaser ตัวแรกที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยก็ปังมากๆ แฟนๆ เนี่ยคาดหวังกันแล้วว่าเพลงเต็มนั้นจะต้องแซ่บแล้วก็จะต้องดีมากๆแน่นอน เรื่องเพลงเนี่ยไว้ใจ EXID ได้เลยนะครับ เพลงดีเพลงปังมากๆ ที่สำคัญเนี่ยเสียงร้องของสมาชิกแต่ละคนนั้นก็ดีมากๆเลยเช่นเดียวกันแถมยังมีตัวแม่ในด้าน vocal นะครับแล้วก็มีแรปเปอร์เนี่ยที่สุดปังมากๆเสน่ห์ของทั้ง 3 คนที่เหลือในวงเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครพอมารวมตัวกันปุ๊บ EXID ของเรานั้นก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปตัวแม่อีกหนึ่งวง ที่กลับมาหาแฟนๆอีกครั้งแล้วก็กลับมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยก็ยังคงปัง และก็ยังคงสวยงามแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยพวกเธอนั้นกลับมาครั้งนี้แซ่บไม่เบาเลยจริงๆนะครับหากใครที่เป็นแฟนคลับของ EXID ได้เห็นรูปกลุ่มนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ชื่นชอบลุคของใครเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและคิดว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของ EXID นั้นเพลงเต็มจะปังแค่ไหนก็มาคอมเมนต์เมาส์มอยกันได้เลยสำหรับ EXID นั้นนะครับก็จะกลับมาหาแฟนๆพร้อมกับปล่อย MV แล้วก็เพลงเนี่ยในวันที่ 29 เดือนนี้กันแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่ 8 วันเท่านั้น เราก็จะได้ดูทั้ง MV แล้วก็ฟังเพลงใหม่จาก EXID กันแล้วนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าเพลงนั้นจะปังขนาดไหน และหลังจากนี้จะมีอะไรปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้เซอร์ไพรส์กันอีกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ EXID กันด้วยนะครับทุกคนหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง